สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับแก้วร้อยบาท
มาแล้วมัน
ผมคิดสว่าง วันนี้เราจะมาจับปวกกันครับผม
จะพวกจะพวก
ก็มา มาครับ โอ้ เอาครับไป
อ่าต่อไป ถ้าเป็นฝั่ง Attack เราจะทำไก่ย่างลมควันนะครับ
ไป
ไก่ไก่ย่างไก่ย่างลมควัน
นะเดี๋ยวผมสโมกเดี๋ยว แก้วร้อยบาทก็ยิงไฟ
อืมเดี๋ยวจัดไปจัดไป
เกรียมแน่นอนครับผม
เกรียมเกรียม เราจะได้กิเราจะได้กินไก่
อืมชนะไม่พอต้องได้กินไก่ด้วย
เราจะได้กินไก่ กินไก่กินไก่
ไป ครับ มีไก่ในห้องน้ำตัวหนึ่งอะเจ๊ ไปเราไก่ในห้องน้ำกันดีกว่า
เออไป สโมกเลยสโมกเลยสโมกเข้าไป มีเปล่าเช็ครอยตีนดิ เช็คตีนไก่ดิมีตีนไก่วะ
อืมรู้ว่าอยู่ไหน เอาเจ๊
ตามอยู่ตามอยู่
ไก่ไหนวะ มันปิดห้องน้ำทำไมเนี่ย
ไก่
เฮ้ย ไก่หาย ทำแล้ว
ไก่หาย
มาติดในนี้ด้วยครับ เจ๊
เอา
เดี๋ยวเราสองคนเจ๊ ทำไงดีเจ๊
เราเราจะล่าไก่ เราล่าไก่อะ
อ่าเดี๋ยวนะสมองผมหมดเดี๋ยวเจ๊
ไม่เป็นไร
อุ้ย
เฮ้ยล่วงล่วง เฮ้ยมันมันล้มว่ะว่า เผาไก่ไม่ตายไม่เผาไก่ไม่ตาย
ไป กรรมทำไงดีเนี่ย
จัดเลยจัดหนักเลยนั่นแหละอยู่ในนั้นแหละ
โอ้ยอ่ะบอย วิ่งวิ่งวิ่ง ตึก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 
ดึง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 
นั่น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 รู้รู้จะอ๋อนี่นั่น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 ยังยัง
Fifteen seconds remaining.
อ่ากำมา เลยมาเลยโหดโหดดู
Ten seconds left.
หมดแล้วกระสุนหมดแล้วมันมันยิงสามลูกแล้วมันยิงสามลูก
ดูดูดิ
Five seconds.
ยิงกันเลย
Secure the container.
หนึ่งครับ
All activity resume securing the container once the threat is neutralized.
เออไม่ ตาย เออคือ เออนักนักนักล่าไก่ตายโอ้โห
We have been eliminated.
พ่อมันไม่ตายวะครับผมเออคือ
แผนแผนเผาไก่ยังไม่สำเร็จนะครับ
โดน โดน โดนโดนไก่ฆ่าตาย